มันมีผู้เสียหายเยอะนี่หว่า นะเป็นอันตรายต่อ เด็กเยาวชน พ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับนะเป็นนะ นะครับเป็นอันตรายนะครับ เขาก็เลย เขาเรียกอะไร เลยทำรายการนี้เป็นตอนตอนตอนแรกก็เอาผู้เสียหายมาตอนที่สองก็ไปเอาหน่วยงานราชการเยอะแยะมากมายหลายหน่วยงาน นะครับเช่นสคบต่างๆเนี่ย บางคนถามว่าสคบมาทำไมสคบเนี่ยเขาดูเรื่องการเอาเปรียบผู้บริโภค นะครับดูเรื่องสัญญา คือสัญญาเช่า นะครับสัญญาเช่าตั้งแต่ห้า ห้าห้องขึ้นไปนะครับผู้อพาร์ตเมนต์ห้องเช่าเนี่ยตั้งแต่ห้ายูนิตหรือห้าหน่วยขึ้นไปเนี่ยสัญญาต้องอยู่ภายใต้บังคับ ของสคบคือสัญญาต้องเป็นธรรม นะครับ อย่าง อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีการให้เช่าตั้งแต่ห้าห้องขึ้นไปเนี่ยสัญญาต้องควบคุมโดยสคบ ถ้าสัญญาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ย นะครับก็จะมีความผิดมีโทษจำคุก นะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือหนึ่งปีเดี๋ยวเอาดูให้นะสักครู่นะ นะครับ นะเดี๋ยวดูให้นะครับ คือมันมีประกาศสคบว่าด้วยสัญญาธุรกิจให้เช่าอาคารเพื่อที่อยู่อาศัย นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานที่ใดให้เช่าตั้งแต่ห้าหน่วยขึ้นไปนะครับเนี่ยอยู่ภายใต้สัญญานะครับ สัญญาต้องมีข้อความตามที่ กฎหมายกำหนด ดังนั้นอพาร์ตเมนต์ทุกที่นะฮะ ที่เป็นการให้เช่าเพื่อที่อยู่อาศัยสัญญาต้องเป็นไปตามสคบกำหนด จะไปทำสัญญาเช่าตามใจตัวเองหรือจะไปให้ทนายความร่างขึ้นมาเองไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอพาร์ตเมนต์ทุกที่นะฮะถ้าสัญญาไม่เป็นไปตาม ที่สคบกำหนดเนี่ย มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งแสน บาท นะครับตามมาตราสามสิบห้าทวิและมาตราห้าสิบเจ็ด ดังนั้นพี่น้องประชาชนนะครับว่าสัญญา อพาร์ตเมนต์เนี่ย ถ้า ไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดทุกที่นะ นะครับทุกที่นะฮะที่สัญญาเช่าเนี่ยเช่าที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนผมว่าสคบน่าจะไปตรวจสอบดูนะผมว่า อพาร์ตเมนต์ทั่วประเทศไทยเนี่ยทำผิดกฎหมายหมด นะเพราะสัญญานี้นะเป็นสัญญาที่ เอ่อมีเพื่อ มีไว้เนี่ยนะครับเนี่ยไอ้ไอ้กฎหมายเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจเอาเปรียบ นะครับนะและข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยห้ามกำหนด ลงในสัญญาเช่านะครับเช่น ข้อยกเว้นความรับผิด นะครับนะ การเรียกเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเงินประกันเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนเกินกว่าสามเดือนของค่าเช่าไม่ได้ นะบางคนเก็บค่าเช่าสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนไม่ได้ นะครับแล้วก็ ข้อสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงอัตราค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเนี่ยก่อนสัญญาเช่าอาคารสิ้นสุดอันนี้ก็ไม่ได้ นะครับ นะการริบเงินประกันความเสียหายค่าเช่าล่วงหน้า นะจะมีข้อสัญญากำหนดให้ริบได้ถึงแม้ผู้เช่าถึงแม้ผู้ให้เช่าไม่ได้ทำผิดก็ริบได้อะไรไม่ได้ ข้อห้า การเข้าไปตรวจสอบอาคาร โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก็ทำไม่ได้ อยู่ดีๆก็ไขกุญแจเข้าไปเลยกำลังยืนแก้ผ้าอยู่ตามข่าว อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ นะครับไม่ได้เลยนะอยู่ดีๆก็ไขกุญแจเข้าไปเนี่ยโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าทำไม่ได้ นะครับ นะในในตามข่าวก็บอกพอไม่จ่ายปุ๊บไขกุญแจเข้าไปเลยไปขนของออกมาไปอะไรต่างบุกเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับอืมนะ แล้วก็นะครับสัญญาที่กำหนดให้ผู้เจ้าของหอพักเนี่ย คิดอัตราค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาเกินกว่าอัตรา ที่การไฟฟ้าหรือการประปาเรียกเก็บจากผู้ประกอบธุรกิจก็ไม่ได้ เขาเรียกเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ยคุณจะไปเพิ่มเงินเพิ่มทองอะไรไม่ได้ นะครับ แล้วก็ นะ ผู้ประกอบธุรกิจ เอ่อ เอ่อไม่เอ่อคือ น่าสนใจครับ นะครับเรื่องคดีแตงโมนี่ก็วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี่ก็จะตัดสินแล้วครับ นะครับเดี๋ยวรอศาลตัดสินแล้วจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นะครับก็ฝากไปยังคุณปานเทพนะครับเจ้าของคอนเทนต์นะครับ คดีแตงโมถูกฆาตกรรมนะคุณเนี่ยจัดคอนเทนต์มาเป็นเวลานานแล้วแล้วคุณก็บอกมีพยานหลักฐานมัดแน่น นะครับร่วมจากเพื่อนผมและคุณอัจฉริยะจนถึงวันนี้คุณไม่มีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดว่าตำรวจทำผิดหรือคนบนเรือทำผิดเนี่ย คุณจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมยังไงนายปานเทพ ลูกน้องนายสนธิ เนี่ยนะครับช่องอะไรบ้านพระอาทิตย์อะไรเนี่ยเนี่ยคุณจัดคอนเทนต์เรื่องแตงโมมาเนี่ยกี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ย นะคุณก็ทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิด ว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุเป็นคดีฆาตกรรมอะไรแล้วคุณคุณเนี่ย ก็พูดว่ามีหลักฐานมัดแน่นอะไรต่างๆมัดแน่นคนต้องถูกดำเนินการเยอะแยะมากมายจนถึงเวลานี้ผ่านมานานแล้ว ไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์ว่าคดีฆาตกรรมอะไรเลยไม่มีใครติดคุกผมอยากจะถามนายปานเทพลูกน้องนายสนธิเจ้าของฉายาสุดซอยเนี่ยคอนเทนต์ที่คุณทำมาจนถึงวันนี้ คุณจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเอาผิดใครได้เลยก็ฝากไว้และศาลก็จะตัดสินแล้ว คดีผ่านมา สามสี่ ปีคุณก็ไปทำคอนเทนต์บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่คดีฆาตกรรมมีการปลอมเอกสารตัดต่อภาพอะไรต่างๆแล้วก็มีการช่วยเหลือคนบนเรือคนบนเรือจะต้องเอ่อถูกดำเนินคดีเนี่ยจนถึงวันนี้ไม่มีพยานหลักฐานเอาผิดใครได้ผมอยากจะถามนายปานเทพลูกน้องนายสนธิเจ้าของวลีสุดซอยว่าคุณทำคอนเทนต์มาตั้งนานนะเนี่ย จนถึงวันนี้ไม่มีคนที่ต้องรับผิดอะไรเลยเนี่ยคุณจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไง นะครับเนี่ยอันนี้ก็ฝากไว้อีกเรื่องนะ นะครับช่วยบอกด้วยแล้วก็นายบางจงบางแจ็คเนี่ย นะครับก็ไปพูดพาดพิงคนอื่นพาดพิงตำรวจอัยการใครต่อใครเยอะแยะมากมายเนี่ยในเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยก็ไปเอาคนก็ไปเอาข้อมูลมาจากใครจากคนในประเทศเนี่ย นายบางแจ็คเนี่ยเขา จัดรายการเขาไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายเพราะอะไรเพราะอยู่ต่างประเทศ เขาอยากจะทำอะไรก็อยากพูดอะไรก็ได้ใส่ร้ายใครก็ได้เพราะเขาอยู่ต่างประเทศก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้นใครติดตามนายบางแจ็คหรือรู้จักนายบางแจ็คก็บอกเขาด้วยนะการที่คุณไปพาดพิงอัยการตำรวจและใครต่อใครในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเนี่ย มันเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมและผิดกฎหมายคุณก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือของคนพวกนั้นถ้าแน่จริงคนพวกนั้นเนี่ยถ้าตำรวจทำผิดอัยการทำผิดหรือใครทำผิดทำไมเขาไม่แจ้งความทำไมไม่บอกนายปานเทพ ทำไมไม่บอกนายอัจฉริยะไปแจ้งความนะเพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเครื่องมือทำลายคนอื่นโดยอาศัยโซเชียลมีเดียอันนี้ฝากไว้ นะ อ่านะครับอืมนะพี่เดไม่ต้องห่วงหรอกอะไรตรงไปตรงมาเนี่ยคนอย่างพี่เดไม่สนใจ ตรงไปตรงมาไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรต่างๆนะกระสงกระแสอะไรไม่มีเรามีจุดยืนถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยไม่ต้องกลัว นะครับอืมนะ เรื่องต่อไปเจ้าวาดสวิงกิ้งถูกจับ นะเนี่ยสวิงกิ้งกับเด็กกับอะไรเนี่ยถูกจับนะฮะกฎหมายปัจจุบันแค่สึกครับควรจะแก้กฎหมายให้จำคุก นะสึกเสร็จแล้วจำคุกติดคุกติดตาราง นะครับนะนะครับแต่ต้องติดคุกติดตารางพี่น้องว่าเห็นด้วยไหม นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย นะคนที่ไปบวชเป็นพระเป็นพระเนี่ย ทำอะไรต่างๆที่ผิด ผิดพระธรรมวินัยเยอะ นะสร้างความเสื่อมเสียศาสนาเยอะมีข่าวทุกวันนะไอหน่วยงานทางด้านศาสนาอะไรต่างสำนักนายกเนี่ยน่าจะไปแก้กฎหมาย ใครมาบวชแล้วเสพยาเสพเมถุนนอนกับผู้หญิง นะสวิงกิ้งอะไรต่างๆเหล่านี้ให้มันติดคุกโทษจำคุกสักสามปี ผมว่าต่อไปพระเจ้าเหล่านี้ก็ไม่กล้านะครับแต่ปรากฏกฎหมายมันเบา แก้กฎหมายเลยเอาติดคุกให้หมด นะเพราะว่าอาศัยผ้าเหลืองทำมาหากินอะไรต่างๆเยอะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะอืมนะ อืม อืมมีอะไรบ้างครับ อีกคนนึงเป็นด็อกเตอร์ออกมาวิจารณ์ท่าเต้นของน้องลิซ่านะครับ ว่าเอ่ออะไรนี่เขาเรียกอะไรวะเรียกอะไรท่าเต้นเหมือนหมา กำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันอะไรทำนองนี้ไอ้นี่คืออยากจะฝากไอ้ด็อกเตอร์คนนี้นะ อายุแม่งก็มากแล้วน่าจะพอๆกับกูเนี่ย คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีหุบปากบ้างก็ได้ไม่เป็นไรหุบปากบ้าง นะ นะเราไม่จำเป็นต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะที่ทำให้เขาเสียหายจริงๆเขาฟ้องร้องได้นะแต่ผมว่าเขาลิซ่าคงไม่ให้ราคากับไอ้ด็อกเตอร์คนนี้หรอก เพราะว่าดูแล้วเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเหมือน เหมือนเองจะหาแสง นะเองจะหาแสงเพราะคนแก่คนเฒ่าแล้วเนี่ยมันไม่ควรไปวิจารณ์เด็กๆลูกๆหลานๆนะครับในลักษณะเสื่อมเสียการเต้นการอะไรต่างๆเนี่ยท่าเต้นต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามหลักสากล นะ นะครับมันเป็นไปตามหลักสากลนะเพราะฉะนั้นคุณแก่แล้ว นะครับอายุมากแล้วเนี่ยคุณไม่ควรไปวิจารณ์ในลักษณะเสียหายเขาจะฟ้องร้องคุณก็ได้แต่เขาคงไม่ให้ราคาคุณหรอก นะเขาคงไม่ให้ราคาคุณนะครับนะอย่าไปเที่ยวไปวิจารณ์ในทางเสื่อมเสียเลย นะครับไปดูตัวเองดีกว่านะลิซ่านี่ทำประโยชน์ให้กับ ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและและโด่งดังไปทั่วโลก การท่าเต้นเป็นเรื่องปกติ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องว่าจริงไหมครับอ่า อืมนะครับ เรื่องต่อไปนะครับมีอะไรครับ อ่า นะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องชั้นสิบสี่นะ ก็มีเวลาสามมีเวลาประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งเดือนเมื่อเดือนมิถุนายนนะก็คงจะรู้นะครับว่าคุณทักษิณนี่ป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ถ้าป่วยทิพย์ก็ติดคุก ถ้าป่วยจริงก็จบกันไป นะ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ไปนอนชั้นสิบสี่พี่น้องประชาชนเขาอยากรู้ว่าเออเฮ้ยเป็นอะไรวะป่วยจริงไหมทำไมไปนอนตั้งหกเดือน แล้วทำไมไม่นอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์หมอราชทัณฑ์นี่โง่หรือไงสู้หมอตำรวจไม่ได้จริงเหรอ คนที่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ย ความรู้ความสามารถมันเท่ากันหมด เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะพี่เดสั่งนะอืมเนี่ย ก็ดูนะครับจะป่วยจริงป่วยเท็จอะไรไง ติดตามกันต่อไป พี่น้องประชาชนที่เคารพพี่เดก็ นะก็อยากติดตามนะ ผมไม่ได้รังเกียจอะไรคุณทักษิณนะอยากจะรู้ว่าป่วยจริงหรือป่วยเท็จ นะแล้วก็อยากจะให้คำพิพากษาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าศาลก็จำคุกมันก็ต้องติดคุกไม่ใช่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับนะ เอออันนี้ก็ฝากนะถ้าศาลจำคุกก็ต้องไปนอนในคุก ไม่ใช่อ่านะครับ นะครับไม่นอนไม่ใช่ไปนอนในอ่า อ่าโรงพยาบาลตำรวจ อันนี้ก็ฝากด้วย นะหมาเห่าหนักเลยนะ นะครับ